สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูสมายอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้ครูสมายจะพาเด็กๆไปทบทวนพยัญชนะไทย กันนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนพยัญชนะไทย เราไปฟังเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เพลงกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องโนเนนไม่มองโดเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
เราก็ได้ทบทวนเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้ว ต่อจากนี้เราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่1นะคะเด็กๆ ฝึกเขียนตัวพยัญชนะตามเส้นประพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะหอหีบนั่นเอง เราก็เริ่มจากจุดนี้นะคะเด็กๆ ลากตามรอยปะเลย ม้วนหัวและขีดตรงลงมา ขีดขึ้นตามลูกศรนะคะ ตามทางลูกศรม้วน ขีดลงตามลูกศรค่ะ หอหีบ เด็กๆก็มาเขียนด้านล่างด้วยนะคะ ม้วนหัวขีดลง ขีดตามรอยปะม้วนแล้วก็ขีดลงนะคะ ม้วนหัวออกมาขีดลงตามรอยปะม้วนแล้วก็ขีดลงมาที่เหลือเด็กๆเขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะและอย่าลืมระบายสีด้วยนะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะเด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะตามเส้นประพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามเหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนพยัญชนะจากหอหีบเป็นตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะพอพานนั่นเองเด็กๆก็ม้วนหัว เขียนตามรอยปะ ลากลงมา ขีดขึ้นไป ตามรอยปะตามลูกศรชี้เลยนะคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วตัวใหญ่เราก็มาเขียนตัวเล็กม้วนหัวขีดลงตามรอยปะเลยนะคะ ม้วนหัวขีดลงตามรอยปะเลย เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเด็กๆฝึกฝนก็จะเขียนตรงแบบนี้ที่เหลือเด็กๆเขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะและอย่าลืมที่จะระบายสีด้วยนะ ต่อมานะคะเด็กๆให้นักเรียนกากบาทพยัญชนะที่มีสัมพันธ์กับภาพนะคะอันนี้รูปอะไรคะเด็กๆตัวอะไรคะเนี่ย หนูถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นรูปแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นรูปหนูเด็กๆก็มาดูพยัญชนะด้านหลังค่ะมีตัวมอม้านอหนูฉอชิงพยัญชนะตัวไหนมีความสัมพันธ์กับรูปภาพคะเด็กๆถูกต้องค่ะนอหนูนั่นเองเด็กๆก็กากบาทนอหนูเลยต่อมาเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะเป็นรูปม้าเด็กๆก็มาดูพยัญชนะด้านหลังนะคะมีมอม้านอหนูคอระฆังตัวไหนที่มีความสัมพันธ์กับรูปภาพคะเด็กๆถูกต้องค่ะก็คือมอม้านั่นเองเด็กๆก็กากบาทมอม้าได้เลย อีก2ภาพเด็กๆช่วยครูสมายทำด้วยนะคะ ภาพสุดท้าย แผ่นสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะที่ถูกต้องระบายสีภาพให้สวยงามเรามาดูพยัญชนะกันก่อนเลยนะคะเด็กๆมีตัวอะไรบ้าง ตัวที่1ก็คือมอม้าถูกต้องค่ะตัวที่2ก็คือนอหนูถูกต้องค่ะเด็กๆตัวที่3ก็คือ ทอทหารถูกต้องค่ะและตัวสุดท้ายก็คือ หอหีบนั่นเองต่อมาเรามาดูรูปภาพนะคะว่ามีรูปอะไรบ้าง รูปภาพที่1คือรูปม้านั่นเองหรือที่เด็กๆชอบเรียกว่าอะไรนะหมาโพนี่ใช่หรือเปล่า ต่อมาเป็นรูปอะไรคะ น้องหมูอูดอูดนั่นเอง ต่อมาก็คือรูปหีบเก็บของเห็นไหมคะว่าเขาจะเอาของใส่เข้าไปด้านใน ต่อมาคือรูปอะไรคะ หนูน้อยจี๊ดจี๊ดใช่หรือเปล่า ถูกต้องค่ะ ต่อมาคนนี้ใครนะ3คนเลย ถือปืนด้วยค่ะเด็กๆ ใครคะ ถูกต้องค่ะทอทหารอดทนนั่นเอง และรูปสุดท้ายเป็นรูปใครคะ ผู้หญิงนั่นเอง ทีนี้เรามาโยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะกันนะคะ ภาพไหนมีความสัมพันธ์ กับพยัญชนะคะเด็กๆ ภาพไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือรูปม้านั่นเอง เด็กๆก็โยงเส้นม้ามาหามอม้าเลยนะ ต่อมานอหนูค่ะเด็กๆ ภาพไหนที่คู่กับนอหนูมีความสัมพันธ์กับนอหนูคะ ภาพไหนเอ่ย ใช่พี่หมูหรือเปล่า ไม่ใช่ ภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ หนูนั่นเอง หนูจี๊ดจี๊ดเด็กๆก็โยงเส้นไปเลย เหลืออีก2พยัญชนะก็คือทอทหารและหอหีบ เด็กๆไปทำให้ครูสมายด้วยนะคะ และอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เด็กๆฝึกฝนตั้งใจเขียนบ่อยๆ เด็กๆ ก็จะเขียนได้ตรงเส้น เมื่อไม่มีเส้นแล้วเด็กๆ ก็จะเขียนได้สวยงามมากๆเลยค่ะ จากนี้นะคะเด็กๆ อย่าลืมที่จะสวมใส่หน้ากากทุกครั้งล้างมือบ่อยๆ ไปไหนก็ตามต้องดูแลตัวเอง กาดอย่าตกนะคะเด็กๆ ด้วยความเป็นห่วงจากคุณครูทุกคนที่โรงเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ